กลับเข้าสู่สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
Hero Channel ครับ
Hero Channel นะคะคุณผู้ชมอยู่กับรายการข่าวความดีค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่เราตั้งใจรวบรวมเอาความดีทุกรูปแบบเลย จะเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ หรือว่าความดีนิดๆหน่อยๆที่ต้องบอกว่าความดีไม่มีเล็กนะคะ มาไว้ในรายการนี้ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นความดีที่เกิดขึ้นแบบบุคคลธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
หรือเป็นความดีที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจขององค์กร
ค่ะ
ได้หมดครับจะเป็นองค์กรภาครัฐองค์กรภาคเอกชนนะครับขอเชิญชวนเลยนะฮะโครงการเพื่อสังคมชมรมจิตอาสามูลนิธิสมาคมต่างๆจะเป็นรูปแบบที่จดทะเบียนเรียบร้อยหรือจะเป็นรูปแบบของจิตอาสาองค์กรกลุ่มคนอิสระ
ค่ะ อืม
นะครับติดต่อเข้ามาครับมาแนะนำตัวกับเราเราอยากรู้จักท่านแต่ด้วยลำพังเราก็สืบเสาะเจาะหาผ่าน
ค่ะ
เว็บไซต์อินเทอร์เน็ตต่างๆอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราต้องการให้สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีนี้ สมบูรณ์แบบเป็นสื่อกลางเป็นช่องทางหลักนะครับของการประชาสัมพันธ์เผยแพร่แล้วกลุ่มคนดูก็จะเป็นกลุ่มคนดีที่เราต้องการที่จะสื่อสารถึงกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดังนั้นติดต่อเข้ามากันตามที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอนี้นะครับอีกช่องทางหนึ่งสำคัญเราต้องการด้านนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดข่าวเล่าความดี
ซึ่งก็ ใช่ค่ะ เป็นเรียกว่าความดีมีอยู่ทุกที่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยลำพังเราอาจจะหาได้ไม่ครบ
ครับ ครับ
ก็เลยไปเห็นอันนี้ค่ะ หนังสือพิมพ์นะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงแหว่งไป
อันนี้เพิ่งมาจากกองฝ่ายข้อมูลหมาดๆ
อันนี้คือ ฝ่ายข้อมูลค่ะ ตัดข่าวออกไปนะคะ ซึ่งข่าวพวกนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำความดีนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ภูมิภาคหนังสือพิมพ์
ครับ ส่วนกลางส่วนท้องถิ่น
เป็นหัวแบบไหนก็ได้นะคะก็สามารถ
นะครับสื่อมวลชน
ค่ะ
นะทุกคนทุกท่านเนี่ยนะครับที่ท่านไปพบเจอก็ส่งมานะ
ค่ะตัดส่งมาได้นะคะ
ส่งมาได้เลย
ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
โอเคนะครับเอาละครับอีกการทำงานหนึ่งนะฮะที่เราตอนนี้อยู่ในเรียกว่าเป็นนโยบายหลักของสถานีทีวีดาวเทียม Hero Channel นะครับก็คือการประสานความร่วมมือไปทำความรู้จักกับมูลนิธิ นะครับหรือว่าสมาคมโครงการเพื่อสังคมต่างๆครับ
ค่ะ
เราก็ประสานงานไปเรียนเชิญครับวันนี้ยังแรกๆยังใหม่ อยู่
ยังใหม่อยู่ค่ะค่ะ
นะครับ เป็นช่วงแรกของสถานียังใหม่อยู่เราขอเชิญโฟนอินก่อน
ค่ะ
แต่ต่อไปเรียนเชิญในสตูดิโอของเราเลยเอาละครับนะตอนนี้วันนี้เราอยู่กับ
วันนี้ ค่ะ มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะคะ แล้วก็อยู่กับ คุณชัยวัฒน์วาพิไลค่ะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการมูลนิธิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้นะครับคุณอยู่กับเราครับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับเคยเปิดช่องนี้มาก่อนไหมฮะ
<laughs> ก็พอรู้มาบ้างครับผมพอดีคุณพี่เขาบอกไว้ครับ
ออกอากาศเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่าน
อ๋อค่ะ
ครับผมพอดีพี่คุณพี่ออฟฟิศเล่าให้ฟังเหมือนกันครับผม
มา ครับ
อืมค่ะ
นะฮะก็มีแฟนเพจด้วยนะ
อ๋อครับผม
พิมพ์คำว่า Hero Channel TV
ค่ะ
นะครับเจอเลยนะครับไปทำความรู้จักไปดูเบื้องหน้าเบื้องหลังการทำงานคิดว่าไงฮะดีไหมฮะถ้าหากว่าเราจะมีสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีคือนำเสนอกิจกรรมความดีมากมายของหลากหลายโครงการ
ครับผม ก็ถือว่าดีอย่างมากๆเลยครับผมเพราะว่าในหน่วยงานของเราก็บางท่านหรือบุคคลทั่วไปที่ยังไม่ทราบ
ครับ
ก็จะได้รับทราบในส่วนของตรงนี้ครับผม
ครับที่บ้านมีทีวีดาวเทียมไหม
ค่ะ
ครับมีครับผม
มีนะยังไงก็เปิดนะฮะถ้าหากว่าเป็น
ครับผม
PSI จะเป็นช่อง 131
ครับผม
ค่ะ
นะครับหรือว่าดูทางเว็บไซต์ก็ได้ต้องช่วยกันดูนะครับ วันนี้มีแล้วต้องช่วยกันนะเอาละครับวันนี้เราเปิดพื้นที่ให้เชิญเลยมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการในความอุปถัมภ์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ
นะคะ หลวงตามหาบัวค่ะ
อยู่ที่ซอยมหาการุณ 25 ถนนติวานนท์ปากเกร็ด 56 ตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเชิญแนะนำให้เรารู้จักกับมูลนิธิของท่านเลยครับ
ครับผม ในส่วนของมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนี้นะครับผม
ครับ
เราดำเนินการดูแลน้องหมาและแมวพิการจรจัดที่ไม่มีเจ้าของนะครับผม
ครับ
ให้ได้มีที่อยู่ที่อาศัยทำการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยงดูต่อไปครับผม
ครับ
อืมตอน
ปัจจุบันมูลที่เรามีสุนัขและแมวอยู่ในความดูแลอยู่ 1,200 ชีวิตนะครับผม
อาค่ะ เท่าไรนะคะ
1,200 ชีวิต
1,200 ชีวิตครับผม
ครับสถานที่เราจัดสรรแบ่งจัดสรรปันส่วนเป็นพื้นที่ยังไงบ้างขอความรู้เผื่อว่า
ก็ขออนุญาต
หลายคนจะทำบ้าง
เล่า ในส่วนของมูลนิธิสัตว์พิการปากเกร็ดเนี่ยเราจะดูแลในส่วนของสัตว์พิการที่ผ่านการรักษามาแล้วเราเป็นสถานที่
ครับ
อืมค่ะ
รับเลี้ยงดูแลพักฟื้น
ครับ
ครับผมหลังจากตัวไหนที่ทำการรักษาหายแล้วเนี่ยดูแลที่เขาสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยจะทำการย้ายไปอยู่บ้านหลังที่สองอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
อ๋อ
ที่นั่นจะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นสถานที่พื้นที่ใหญ่มากแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีสนามให้เขา
ครับ
ทำการกายภาพแล้วก็ออกกำลังกายครับผม
ครับก่อตั้งมานานกี่ปีแล้วและปัจจุบันท่านประธานมูลนิธิคือท่านใดครับ
เราดำเนินการดูแลสัตว์มาตั้งแต่จริงๆก็คือตั้งแต่พ.ศ. 2524 ครับผม
โอ้นานมาก
ครับโอ้กี่ปีแล้วเนี่ย
แต่ก็ได้เป็นมูลนิธิที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี
แล้วนะคะ
2541 จนถึงปัจจุบันนี้ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม
34 ปี
ครับผมประมาณ 30 ต้นๆครับผม
ท่านประธานมูลนิธิคือท่าน
ท่านประธานมูลนิธิเป็นผู้ก่อตั้งชื่อคุณพิมกุลโอรานศรีละโรจน์ครับผมเป็นประธาน
ครับ
อืม
มูลนิธิและผู้ก่อตั้งครับผม
ปัจจุบันท่านทำงานด้านไหนอยู่ฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็บริหารในส่วนของการจัดการการบริหารการหาเงินทุนเข้ามา
โหท่าน
เพื่อม
อืม
เก่งมากเลยนะฮะ
า ช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันในการซ่อมแซมที่อยู่ของเขาเพราะว่าสัตว์ บางตัวจะต้องมีที่อยู่ที่อาศัยเป็นที่กรงพักฟื้นเขาต้อง
ค่ะ
ครับ
ทำการซ่อมบำรุงต่อไปครับผมก็หาทุนเข้ามาครับผม
อืม
ครับ
ค่ะ
เวลาท่านให้นโยบายกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเล่าให้ฟังนิดนึงสิฮะคือโอกาสหน้าต้องเรียนเชิญท่านมาที่สตูดิโอให้ได้เลย
ครับผม
นะอยากฟังนิดนึงว่าท่านมีแนวคิดอะไรเวลา
นโยบายหลักๆก็คือว่าเราเปิดมูลนิธิขึ้นมานี้นะครับผมเพื่อให้สัตว์จรจัดที่เร่ร่อนที่
อ่า
ถูกคนปล่อยทิ้งหรือว่าถูกทำร้ายถูกรถชนนะครับผมให้ได้มีที่อยู่ที่อาศัยก็ดำเนินการคือว่าถ้าเป็นสัตว์จรจัดคือท่านจะบอกว่าให้เอาเข้ามาทันทีเลยนะโดยที่ไม่ต้องรอในส่วนของการติดตามหรือว่าสอบถามว่าเขามาจากไหนอะไรอย่างนี้คือขอให้สัตว์ได้เข้ามาอยู่ก่อน
ครับ ครับ ครับ
ครับผมก็คือถ้าเขาได้มาอยู่แล้วเราดำเนินการดูแลต่อไปแล้วค่อยติดต่อว่าใครยังไงมาจากไหนอะไรอย่างนี้ครับผม
คือถ้าไปเจอสัตว์จรจัดเนี่ยนะเราก็ ทำการนำเข้ามาอยู่ที่บ้านเราเลย
อืมค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์พิการปากเกร็ดเป็นสถานที่พักฟื้นดูแล
อ๋อสัตว์พิการด้วย
ก็คือเนื่องจากว่าถ้าเขาโดนรถชนมาเนี่ยเราก็จะบอกสมาชิกหรือใครที่ไปพบเห็นเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ให้เขาช่วยพาไปหาหมอ
ค่ะ
อืม
สักเบื้องต้นก่อนแล้วก็ค่อยติดต่อมาที่มูลนิธิเพื่อนำมาให้เราดูแลต่อไป
โอเคครับ
ครับผมประมาณนี้ครับผม
อืม
หลังจากนั้นพอรับสัตว์เข้ามาดูแลเสร็จสรรพแล้วไปไงต่อ
หลังจากทำการดูแลสัตว์ที่เขา ผ่านการรักษามาแล้วเนี่ยก็คือเราทำการเลี้ยงดูดูแลทำเช่นถ้าเขามีบาดแผลแล้วก็ต้องพาสุนัขและแมวเนี่ยมาล้างแผลทำความสะอาดทุกวัน
ครับ
อือฮึ
ครับ
เพื่อรักษาแผลเปิดไม่ให้เขาแผลเน่าหรือแผลอักเสบได้
อืม
ค่ะ
ครับผมหลังจากรักษาหายเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องดำเนินการ ดูสุขภาพในแต่ละวันว่าเขามีความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้าง
ครับ
หลังจากเขาแข็งแรงดีแล้วประมาณ 80-90% เนี่ยที่เขาจะสามารถยืนแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ก็จะเขานำเขาเนี่ยไปย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่หลังที่สองที่นครปฐม
ค่ะ อืม
อ่ะ
ครับผม
ที่บางเลนที่ว่านะคะ
ใช่ครับผม
จากนั้นพอไปอยู่ที่ทางมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการที่บางเลนนครปฐมหลังที่ 2แล้วไงต่อ
ครับ ก็ดำเนินการในส่วนของ ย้ายจากสัตว์ที่เขา เดินได้แล้วแล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยก็จะทำการเลี้ยงดูต่อไปจ
ครับ
นในส่วนของสุขภาพที่เขาแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาก็ดำเนินการในส่วนของธรรมชาติของเขาต่อไปแต่ถ้าตอนที่เขาไม่สบายอ่อนแอหรือ
อ่าฮะ
ค่ะ
ว่า เสียชีวิตตามอายุขัยของเขาก็จะมีการดำเนินการเผาโดยการเรามีสืร้างเมรุไว้หนึ่งหลังครับผม
อ ม ค่ะ
มีเมนรุเม
ใช่ครับผมเมนเขาเรียกว่าเมนเผาหมาน้องหมาครับผม
อ่ากี่หลังนะฮะ
หนึ่งหลังครับผมทำพวกนี้ขึ้นมาประมาณล้านต้นๆครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ดำเนิน
ครับใช้งบ
ค่ะ
การสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
1 ล้าน ครับผมอ่ะทีนี้แต่ถ้าคุณน้องหมาคุณน้องแมว สุขภาพแข็งแรงดีไปไงต่อ
ก็ในส่วนตรงนี้คือทางมูลที่เราจะมีโครงการชื่อว่าโครงการหาบ้านน้องใหม่ให้น้องหมาอยู่
หาบ้าน
ก็
อืม
น้องใหม่ให้น้องหมาอยู่
คือว่า ใช่ครับผม
ชื่อน่ารักนะฮะ
โครงการนี้ก็เนื่องจากว่าจะมีบุคคลทั่วไปทุกสาขาอาชีพที่พบเห็น หรือว่าทราบข่าวจากทางสื่อต่างๆพอเข้ามาดูที่มูลนิธิก็ถูกใจชอบ
ครับ
ก็ถูกชะตาแล้วก็ไปทำความรู้จักกับเขาสักเล็กเล็กน้อย
ครับ
ก็มาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าตัวนี้ขอจองไว้ก่อนนะเราจะกลับไปดูที่บ้านก่อนบ้านพร้อมแค่ไหนมีพื้นที่หรือ
อืม
ครับ
ยังมีกรงใส่หรือยังมีปลอกคอมีอะไรหรือยังไปดูก่อนเสร็จแล้วก็กลับมารับไปครับผม
ค่ะ
เสียค่าใช้จ่ายเสียค่าอะไรยังไงไหมธรรมเนียมไหม
อ๋อดีจังเลย
เป็นมูลที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ได้บาทเดียวครับผมรับไปทันทีขอให้เรามีความพร้อมแล้วก็ใจต้องมาเต็มร้อยครับผม
โอเค
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงฮะว่าท่านนั้นเนี่ยเข้ามาแล้วมีใจเต็มร้อยมีความพร้อมทางมูลนิธิมีการสกรีนยังไง
ก็ โดยทั่วไปธรรมชาติของมนุษย์ก็คือเข้ามาในสถานที่ในองค์กรเราก็คือเขาก็ต้องเข้ามาหาน้องหมาคือรักหมาอยู่แล้วนั่นคือเต็มร้อยคือ 50% 50% ไปเลยที่ให้ใจให้
อ๋อ
ค่ะ
เข้ามา
ค่ะ
โอเค
ที่เหลือ 50% ก็ต้องดูว่าการเอาใจใส่แค่ไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้คือมัน ความเรียกว่า
ครับครับ
เรามีวิธีเช็ก
อะไรแตกต่างของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันครับผม
ครับ
ค่ะ
จะต้องมาทำความรู้จักกับน้องหมาให้มันแบบ
น้อง ครับน้องหมาน้องแมวที่ตอนนี้ดูแลอยู่มีกี่ตัวนะครับ
นั่นก่อนครับ ปัจจุบันอยู่ที่น้องหมาอยู่ที่บ้านน้องหมาปากเกร็ดนี่ประมาณ300เศษๆครับ
แล้วที่นครปฐม
อืมค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ประมาณ
บางเลน
น่าจะ600-700ได้ประมาณนี้ครับผม
รวมประมาณเป็นพันตัว
อืม
พันต้นๆครับผมแล้วก็น้องแมวอีกประมาณ200ครับ
ค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ
ปัจจุบันมูลนิธิมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสัตว์เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยประมาณ 500,000 ถึง 700,000 บาทต่อเดือนครับผม
โอ้โฮ
รายได้มาจากไหน
เยอะมาก
รายได้หลักๆของมูลนิธิที่ได้มาก็คือ บุคคลทั่วไปให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการโอนเข้าบัญชีธนาคาร
ครับ
แล้วก็อันที่สองคือมาที่มูลนิธิในการร่วมบริจาคเงินแล้วก็เดินดูน้องหมา
ค่ะ
ในส่วนของอันที่สามก็คือจำหน่ายสินค้าราคาถูก
ครับ
ซื้อสิ่งของกลับบ้านของฝาก
อืมค่ะ
เช่นเป็นเสื้อผ้าน้องหมากระเป๋าลดโลกร้อน
ครับ
ประเด็นสุดท้ายหลักๆก็คือว่ากิจกรรมต่างๆที่การกุศลด้านนอกที่ว่าบริษัทห้างร้านต่างๆเชิญเราไปออกบูธเพื่อ
ครับ
ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ร่วมบริจาคกันครับผม
อืมค่ะ
อธิบายทีละส่วนนะผมเห็นโครงการช่วยเหลือของท่านมีวันละบาทต่อชีวิตหมาแมว
ครับผม ในส่วนของรายได้ที่เข้ามาในมูลที่คือโครงการแรกชื่อว่าโครงการวันละบาทต่อชีวิตหมาแมวโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ออมเงินเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ
ให้กับน้องหมาหรือว่านำกระปุกออมสินไปหยอดที่บ้านวันละบาทก็คือโครงการวันละบาท ก็คือ
โอ้โฮน่ารัก
อ๋อ
ครับผม
จังเลย
ให้ช่วยน้องหมาเป็นสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็อยากจะช่วยเหลือเราต่อเนื่องครับผม
หมายถึงแล้ว ครับกระปุกออมสินนี่เราให้
ค่ะ
ทุกท่านสามารถนำออมสินจากมูลที่หรือว่าให้เราส่งทางไปรษณีย์ไปหยอดเหรียญที่บ้านแล้วก็ออมเงินแล้วก็นำมาให้น้องหมาได้ครับผม
อ๋อ ครับ อ๋อรับบริจาคคือ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรามีกระปุกออมสินให้เขาเลย
ใช่ครับแจกฟรีเลยครับผม
ดีฮะหนูอยากมีพ่อแม่
อืมดีจัง
โครงการยูอยากมีพ่อแม่นี่มันก็คือเป็นโครงการต่อยอดจากโครงการวันละบาท ก็เนื่องจากว่าโครงการวันละบาทเนี่ยมันเป็น โครงการระยะต้นก็คือเรามาคิดคำนวณแล้วเนี่ยว่าถ้า 1 บาท30 วันก็30 บาทต่อสุนัขหนึ่งตัวในการดูแลรักษามันไม่เพียงพออยู่แล้ว
ครับ
อืมค่ะ
เราคิดโครงการต่อยอดขึ้นมาเอ๊ะถ้าเราเพิ่มมันเป็น10 บาทมันน่าจะดีนะอะไรอย่างนี้ครับผม
ดีฮะ
อืมนะคะ
ครับโครงการวันละ10 บาทหรือว่าโครงการรู้อย่างพ่อแม่เนี่ยก็คือให้สมาชิกเข้ามาที่มูลนิธิเข้ามาเดินดูแล้วก็มาเดินดูน้องหมาว่าตัวนี้ชื่อนายกนายขอเนี่ยเขาสนใจจะอุปการะส่งเสียเลี้ยงดู
ครับ
อ๋อค่ะ
เป็นค่ายากับค่าอาหารต่อเดือนครับผม
นี่ตรงนี้น่าสงสัยนิดนึงนะครับ
ค่ะ
หลายท่านที่เข้ามาจะขอเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องหมาน้องแมวเนี่ย ก็จะเลือกสุนัขแล้วก็แมวที่น่ารักแข็งแรง
ครับผม ใช่ฮะ ใช่
อืม
มีไหมที่มาเลือกสัตว์ที่พิการ
ส่วนใหญ่
มีไหมมีไหม
ก็ที่นี่เป็นสุนัขพิการล้วนๆอยู่แล้วที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้เรา
มีไหมที่
อา
ก็มาเดินดูแล้วก็อยากจะส่งเสียเขาเป็นรายเดือน
แบบมาถึงแล้วเล็ง
ว่าตัวนี้นะขอรับอุปการะเลี้ยงดูนะขอ
อ๋อ
ครับ
ให้หมาอยู่ที่นี่
ครับอ๋อ
ทางมูลที่ก็ดูแลต่อไป ครับผมแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีมาให้
คือเขาก็ ครับคือเขาก็จะเลือกสุนัขและแมวที่แข็งแรงเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเจอที่พิการเขาจะส่งเงินมาให้เราดูแลให้
ใช่ครับผมในส่วนตรงนั้นใช่ครับเป็นโครงการมูลของพ่อแม่ครับโครงการต่อเนื่องครับผม
ถูกต้องไหมครับ
ก็เหมือนอุปการะเป็นราย
ครับ อ่ะ
ตัวๆไปอย่างอีก
ใช่ครับผมเหมือนเราอยาก
คุณชัยวัฒน์คะอย่างโครงการบ้านใหม่สี่ขานี่ล่ะคะ
ครับผม
แล้วก็สี่ขากับบ้านใหม่นี่เหมือนกันนะฮะ
อันเดียวกันครับผม
อาค่ะ
เห็นบอกว่าบ้านใหม่สี่ขากำแพงเพชรนี่คืออะไรฮะ
ก็คือโครงการนี้จะเป็นโครงการ อะไรนะฮะ
บ้านใหม่สี่ขากำแพงเพชรด้วย
อ๋อนั่นคือบ้านใหม่หลังที่3ครับผม
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามีก่อนหน้านั้นด้วย
ใช่ครับผมบ้านหลังใหม่ปัจจุบันมี3ที่ครับมูลนิธิของเรามีอยู่3ที่หลักๆครับผม
ปากเกร็ดนครปฐมกำแพงเพชร
อืม
กำแพงเพชรได้เป็นโครงการต่อจากโครงการนครปฐมเนื่องจากว่าบ้านหลังใหม่หลังที่2ที่นครปฐมเนี่ยเมื่อปี
ครับ
2554 ประเทศไทยเกิดวิกฤตคือน้ำท่วม
ครับ
อ๋อค่ะ
คือมูลที่ของเราอยู่หลังที่2อยู่ที่นครปฐมมันเป็นพื้นที่ราบลุ่มที่ต่ำ
ครับ
ครับผมก็เลยโดนไปเต็มๆเลยปี54ครับผม
ครับ
ก็เลย ย้ายน้องหมาจากบ้านหลังใหม่หลังที่2เนี่ยพอดีท่านอธิบดีกรมบริษัทปัจจุบันท่านเลยอนุเคราะห์โดยการให้เจ้าหน้าที่มาช่วยในการย้ายน้องหมาโดนน้ำท่วมนะครับผมเพราะมาสา
ครับ
ก็ไปอยู่บ้านใหม่สี่ขาที่กำแพงเพชรเนาะ
สมัคร ย้ายน้องหมาไปอยู่ที่เพชรบุรีก่อนครับผม
อ๋อค่ะ
ไปขออาศัยอยู่ก่อนที่เพชรบุรี ในขณะเมื่อเราทำการขออนุเคราะห์อยู่ที่เพชรบุรีแล้วเนี่ยมันน่าจะมีโครงการที่ว่าเอ้ยหาที่ใหม่ดีไหมที่นี่มันต่ำเกินไปอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยเกิดโครงการหาบ้านใหม่ที่กำแพงเพชรครับผม
ค่ะ
ผมเห็นว่ามีโครงการที่เหมือนกับน้องๆเยาวชนไปทำให้เยอะเหมือนกันเนาะจิตอาสานิสิตนักศึกษาเนี่ยไปร่วมด้วยนะกับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนี่เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับผม ครับ ครับก็
พูดเชิญชวนได้เลยเต็มที่นะฮะว่าถ้าสนใจอยากจะมานะทำกิจกรรมหรือจะมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ต้องทำยังไงบ้าง
เยอะเยอะเยอะมากครับ ครับผม ก็ถ้าน้องๆหรือบุคคลท่านใดสนใจก็สามารถเข้าร่วมโครงการจิตอาสาเข้ามาช่วยเหลือมูลนิธิ
ครับ
ในการช่วยเหลือจะมีสองลักษณะก็คือว่าช่วยเหลือในส่วนของแรงกายคือมาปฏิบัติลงมือทำงาน
ครับ
ค่ะ
ลงมือสัมผัสกับน้องหมาโดยตรง
ทำอะไรบ้างครับผม
ทำ
ก็หลักๆก็จะมีการทำความสะอาดที่อยู่ของน้องหมา ที่อยู่ของเขาให้อาหาร
อ๋อ
หรือว่าตัดเล็บตัดขน
อาบน้ำอะไรอย่างงี้ไป
อันนี้คือจะเป็นส่วนของคือรับอาสาสมัครจิตอาสาตั้งแต่มหาลัยขึ้นไปครับผม
ครับ อ๋อทำไมถึงต้องเป็นมหาวิทยาลัยขึ้นไปทำไม
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่าบางครั้งถ้าเป็นมัธยมและเด็กเรากลัวมีปัญหาเรื่องสุขภาพของเด็กแล้วก็ในการ
ไม่รับเด็กๆ อ๋อภูมิต้านทาน
อ๋อ
ไปสัมผัส
ครับ
ว่า
การดูแลตัวเอง
รู้เท่าไม่ถึงการบางครั้งก็เอานิ้วไปแหย่หรือไปจับบางทีเขากัดได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็คือว่าจะความ
ครับ
safety มันจะปลอดภัยมากกว่ากันครับผมก็เลย
ค่ะ
เขามีความระมัดระวังมากกว่า
ขอรับ อาสาสมัคร ใช่ครับผมมีความรู้ความตัดสินใจมากกว่าครับผม
ค่ะ
โอเคนะครับ
ช่วยด้านไปทำกิจกรรมแล้วยังช่วยด้านไหนได้อีกคะ
ช่วยในส่วนของก็คือ ช่วยเหลือมูลนิธิทางด้านประชาสัมพันธ์เปิดรับของบริจาคมาช่วยเหลือมูลนิธิหรือว่าการบริจาคไม่จำเป็นต้องบริจาคเป็น
ค่ะ
เงินก็ได้หรือเป็นสิ่งของก็ได้ครับผม
ครับผม
ค่ะ
สิ่งของที่เราใช้อยู่ประจำวันเป็นพวกผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวน้องหมา
อื
กระดาษ
ม
อืม
หนังสือพิมพ์พวกแชมพูอาบน้ำอะไรประเภทนี้เกี่ยวกับสัตว์หรือว่าจะเป็นพวกอาหารก็คือพวกอาหารเม็ดอาหาร
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
กระป๋องข้าวสารแชมพูอะไรประเภทนี้ครับผม
ครับอ่ะโอเควันนี้ทำความรู้จักกันนะครับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะครับถือว่าเป็นความตั้งอกตั้งใจนะครับที่ทำจริงจัง
ค่ะ
เกือบ35 ปีเกือบ40 ปีเนี่ย
นั่นสิ
ครับผม
ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าระบบ ไม่จัดการไม่ดีพอหรือว่ากำลังใจไม่เข้มแข็งพอเนี่ยวันนี้เนี่ย
โอ้โฮไม่อยู่มายาวนานแบบนี้เลย
ท้อแท้ไปนานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปัญหาของเราส่วนใหญ่คือเรื่องงบ
งบประมาณไม่เพียงพอในบางส่วน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่ะในมีอะไรอยากจะฝากบอกไปยังท่านที่เลี้ยงสุนัขและก็แมวไหมครับ
ก็ขอฝาก ผู้ที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วหรือว่าผู้ที่คิดจะไปซื้อสัตว์หรือว่า มีผู้ให้สัตว์มาเลี้ยงต้องถามตัวเราก่อนว่าเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะครับผม
ครับ ครับ
ค่ะ
ความพร้อมก็หมายถึงว่าใจคือเรารู้เราใจพร้อมอยู่แล้วแล้วก็ต้องรู้สถานที่ด้วยครับผมสถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราพร้อมแล้วก็ตัดสินใจนำมาเลี้ยงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงให้เขาให้ถึงที่สุดเท่าที่เราจะ
ผม
ค่ะ
ทำได้
ครับ
ค่ะ
อะไรประเภทนี้มากกว่าครับผม
อ่ะทีนี้กลับมาถึงเรากันบ้างนะครับความร่วมมือกันคืออย่างนี้ครับผมเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตนะของสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนทีมงานกับความตั้งอกตั้งใจตรงนี้ เราอยากเชิญมูลนิธิ บ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะครับมาออกรายการมาพูดคุยมาให้เห็นว่าท่านทำงานอย่างจริงจังตั้งใจบางทีอาจจะนำน้องหมาน้องแมวมาในรายการของเราแล้วก็มีคณะทำงานมานะครับมาสัมภาษณ์กันแบบ
อืม ค่ะ
full team เลย เรียนเชิญท่านประธานด้วย
เรียน ค่ะ
ครับผม
มีความเป็นไปได้ไหมครับเราอยู่ที่สตูดิโออยู่ที่แถวแถวแคราย
น่าจะเป็นไปได้นะครับพี่เพราะว่าบางท่านหรือบางสื่อหรือบางผู้ที่กำลังดำเนินฟังอยู่ตอนนี้ก็คืออาจจะไม่ทราบก็ได้อะไรก็
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ว่าทางมูลที่เราทำอะไรกันบ้างหรือว่า
คือ ใช่ครับ
มีอยู่จริงไหมอยู่ตรงไหนอย่างไรก
นั่นคือเหตุผล
ใช่ครับ
็ดีก็ถือว่าจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ครับท่านเคยมาร่วมรายการมาบันทึกเทปสตูดิโอที่แบบเป็น
ครับผม
หมดทั้งคณะทำงานเลยไหมพร้อมๆกันเนี่ยเคยไหม
หลักๆก็จะเป็น รายการทไวไลท์หรือพวกทัวร์พวกโชว์กับโชว์
กี่ปีมาแล้วครับ กี่ปีมาแล้วครับ
ก็ <laughs> หลายปีพอสมควรครับผม
ขอโอกาสให้กับเราในฐานะที่เป็นสื่อที่ต้องการเป็นสื่อหลักในด้านนี้ ขอโอกาสให้กับเราเรามีสตูดิโอที่มาตรฐานเลยนะครับบันทึกเทปได้อย่างคือ มีห้องถ่ายทำที่ใหญ่มากแล้วเราก็ต้องการที่เราจะเชิญชวนนะครับคณะทำงานของมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการเนี่ยมากันทั้งหมดเลย
ครับผม
มาครับมาบันทึกเทปมาเล่าเรื่องราวความตั้งใจของท่านผ่านทางสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ฝากคุณชัยวัฒน์
นะคะ
ฝากคุณ
คุณชัยวัฒน์วาพิไลค่ะ
ชัยวัฒน์ วาพิไลท่านผู้ช่วยผู้จัดการมูลนิธิลองคุยกันดูได้ไหมครับ
ครับผม ครับผมก็จะลองเรียนให้ท่านทราบครับผม
นะครับผมอันนี้ตั้งใจจริงๆนะครับตั้งใจเชิญเลยก็เร็วๆนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานของเราประสานไปในวันที่ท่านสะดวกนะครับ
ว่า ครับผม ครับผม ได้ครับยินดีครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับกับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการทั้งในเรื่องของการให้ข้อมูลให้เรารู้จักมูลนิธิให้คนรักสัตว์รู้จักมูลนิธิแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
รู้วิธีการในการดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างถูกต้อง
ค่ะใช่แล้วค่ะ
รวมถึงวิธีการในการรับมือถ้าหากไปเจอน้องหมาน้องแมวที่ได้รับอุบัติเหตุ
อืม
หรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะจะได้มีวิธีการในการดูแลเขาอย่างถูกต้องชัดเจนแล้วก็ช่วยชีวิตของเขาได้อย่างมีความสุข
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคุณชัยวัฒน์วาพิไลผู้ช่วยผู้จัดการนะคะ
ครับผม
ของมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการขอบพระคุณมากๆค่
ครับผมข
ขอบคุณมาก
ะ
อบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ โอเคครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel กับข่าวความดีครับ
Hero Channel ค่ะ